จุดด่างดำนี้อยู่มาหลายปีแล้วใช่ไหม คนที่มีจุดด่างดำบนใบหน้ามักจะเผยอายุได้ง่าย ไม่ควรรอให้จุดด่างดำใหญ่ขึ้นก่อนถึงจะรักษา ควรปรับเปลี่ยนตั้งแต่ยังไม่รุนแรงมาก ทุกคืนก่อนนอนให้ฉีดสเปรย์กำจัดจุดด่างดำ รอให้ผิวดูดซึมแล้วค่อยเข้านอนได้เลย ต่อไปนี้คือช่วงเวลาที่จะได้เห็นปาฏิหาริย์ โอ้โห พอฉีดแล้วสามารถกำจัดจุดด่างดำได้จริง
หากเป็นจุดด่างดำแบบนี้ก็ฉีดบางๆชั้นเดียว ถ้าเป็นแบบนี้ก็ฉีดเพิ่มอีกหน่อย ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ยุ่งยาก แค่เช้าเย็นครั้งละหนึ่งครั้งก็พอ ฉีดครั้งเดียวจุดด่างดำก็หายไป ไม่ว่าคุณจะมีฝ้ากระหรือจุดด่างดำจากวัย เพียงฉีดสเปรย์ก็สามารถกำจัดได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าจุดด่างดำเริ่มมากขึ้น ให้ฉีดทุกคืนก่อนนอน ถ้ารู้สึกว่าจุดด่างดำไม่รุนแรงแล้ว ก็ฉีดเมื่อคุณต้องการ ผลิตภัณฑ์นี้พัฒนาโดยบริษัททาเคดะฟาร์มาซูติคอลประเทศญี่ปุ่น เป็นวัตถุดิบบริสุทธิ์สำหรับกำจัดจุดด่างดำ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน จึงทำออกมาในรูปแบบสเปรย์ เพียงฉีดลงบนจุดด่างดำ สามวินาทีก็สามารถกำจัดจุดด่างดำได้
สำหรับจุดด่างดำจากไว้ ให้ที่ตรงบริเวณที่มีจุดด่างดำมากหน่อยก็พอ ไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำบนใบหน้า ฝ้าบริเวณหล่นก้แต้ม จุดด่างดำที่หางตา หรือหน้าผากแม้แต่จุดด่างดำบนมือ ก็สามารถใช้ได้ ช้างฝ้ากระจุดด่างดำจากแดด หรือผิวหมองคล้ำไม่มีชีวิตที่ว่าใช้ได้ ถ้าคุณมีจุดด่างดำ ลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้ดู ผลิตภัณฑ์นี้ช่วยเรื่องจุดด่างดำได้ดี ไม่ต้องปรุงแต่งหรือผสมอะไรเพิ่มเติม จุดด่างดำบนใบหน้าสามารถลองใช้สิ่งนี้ได้ และทนทุนต่อครั้งเพียงหนึ่งบาทเท่านั้น ยอดเยี่ยมจริงๆ
ไม่จำเป็นต้องทำเลเซอร์กำจัดจุดด่างดำอีกต่อไป สเปรย์กำจัดจุดด่างดำที่พัฒนาโดยบริษัททาเคดะฟาร์มาซูติคอลประเทศญี่ปุ่น ได้ขายไปแล้วหลายแสนขวดทั่วโลก ช่วยผู้คนที่มีปัญหาจุดด่างดำมาแล้วหลายแสนคน เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว แม้แต่ผิวบอบบางก็สามารถใช้ได้ หากคุณใช้แล้วไม่ได้ผล ทางผู้ผลิตยินดีชดเชยสิบเท่าของราคา เพราะมันเป็นวัตถุดิบบริสุทธิ์สำหรับกำจัดจุดด่างดำ ไม่มีสารเติมแต่งใด เน้นการกำจัดจุดด่างดำโดยเฉพาะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นจากทางผู้ผลิต ซื้อหนึ่งขวดแถมหนึ่งขวด หากคุณมีจุดด่างดำบนใบหน้า ควรลองใช้ดู ผลลัพธ์จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน